สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน สินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินจากธนาคารออมสิน Powering the future, empowering the people.
อ่า
อ่า
นะฮะมาด้านนี้เนาะเมื่อกี้พี่เขาแนะนำว่าให้นำเอาใบสีแดง
ค่ะ
ค่ะ
มาวางที่องค์เทพองค์นี้สีม่วง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือองค์เทพอะไรอ่ะ
ถ้าปกติเราไปที่อื่นจะเจอแค่หกสิบองค์นะคะแต่ว่าที่เนี่ยมีองค์ที่หกสิบเอ็ดซึ่งองค์เนี้ยเป็นองค์ที่ดูแลทั้งหกสิบองค์อีกทีหนึ่ง
อืม
ก็เป็นหัวหน้านะสิถ้าอย่าง
ดูแลไทยสวยเอี๊ยะทั้งหมด
ใช
นั้นน่ะ
เลยเหร่อ
เป็นเหมือนหัวหน้าไทยสวยเอียเออ
ค่ะเป็นหัวหน้าทีมเลยใช
ผมว่าเรารี่บทำพิธีตรงนี้ให้เสร็จดีกว่าเพราะอะไร
เออ เออ
ใช่
รู้ไหมผมทำไปผมเกรงไปอ่ะเออเออผมผมอยากจะเออให้เขาทำ
เออเออเออ
อธิษฐานจิตดีๆนะแล้วก็วาง
พิธีอะไรให้เสร็จ
ค่ะ
ที่พานสีทองได้เลยค่ะ
เอาได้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 โอเคครับ
เมื่อนำใบเทียบมาฝากกับองค์หัวหน้าไทสวยเอี๊ยะแล้ว ต้องขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ให้ท่านคุ้มครองดวงชะตาให้เราตลอดทั้งปีนี้ ให้มีแต่ความเฮงความปังกันด้วยนะคะ
เสร็จแล
อ่
้ว
อ่า
า เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเดินชมสักหน่อยไหม
อ่ะไปดูค่ะ
ได้เลย
อ่าเชิญครับเชิญครับ
เนี่ยเขาจะมีบอกว่าเป็นปีว่าองค์ไหนคุ้มครองดวง
ประจำปีเกิด
คุ้มครอง
ชะตาช่วงปีเกิดไหนนี่ไงพี่ก๊อฟ
ไหนใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อแบบนี้
แล้วก็จะมีใบรายละเอียดอยู่ใกล้ๆเลยค่ะ
ครับครับ
เมื่อกี้เราตามหาองค์ที่เท่าไหร่เอ่ยของปีนี้สองห้าหกหกคือปีถูก
สี่สิบ
สี่สิบ
ต้อง
สี่สิบของปีนี้นะฮะแต่ว่าปีไหนที่คุ้มครองเราเนี่ยจะต้องมาเดินดูเอานะฮะ
ใช่ใช่
ใช่ นี่ของปีที่สี่สิบนี่ไงคะ
ใช
ไหน่ไหนอ๋อนี่ไง
ฝากด้วยนะคะปีนี้
โอ้
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับท่านเมตตาลูกด้วยนะครับ
สุดยอดเลยอะ
ขอให้เป็น
นั่งไวมาก
เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยขอให้เป็นปีที่ดีของพวกลูกด้วยนะครับมีเงินมีทองมีความสำเร็จมีมิตรภาพที่ดีเข้ามาสู่ในชีวิตด้วยนะครับสาธุสาธุสาธ
สาธุสาธุสาธุ
ุ
เทพเจ้าที่มีความเชื่อมโยงกับแนวความคิดของปีชง ก็คือไทสวยเอี๊ยะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าของชาวจีนที่ประจำดวงดาว ที่เชื่อว่าคุ้มครองดวงชะตาของผู้คนให้แคล้วคลาด ปลอดภัย รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงนั่นเองค่ะ
และแล้วพี่ทิพย์ก็เจอของเขาแล้วนะครับ
ใช่เพราะว่าทิปอะจำหน้าของเทพทิปได้เนื่องจากว่าถ้าสมมติว่าอย่างเวลาไปฮ่องกงหรือไปที่ไหนอะก็จะมีเทพแบบนี้อยู่อะพี่อิ๋มแล้วทิป่อะจะจำหน้าเทพทิปเอง
ใช อือหือ
ว่าคือองค์เนี้ยเออคือเทพที่แบบ
หน้าตาแบบนี้แหละลักษณะแบบนี้แหละ
หน้าตาแบบนี้แหละใช่เพราะก็จะเหมือนกันทุกที่
ค่ะ
ใช่
ขอพรเลยขอพรเลย
อืม
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ว้าวมากเลยอ่ะเพิ่ง
เอออันเนี้ย
อะไรอ่ะ
เห็นที่นี่ที่แรกเลย
อันเนี้ยคุณผู้ชมอันเนี้ยที่ถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตรงเนี้ยเขาเรียกว่าการทำเป็นพิธีเหมือนจังแชร์
อือหือ
คือเป็นการเสริมดวงชะตาแต่ไม่ใช่ใครก็ทำได้คือหมายความจะ
อือหือ อ
อ๋อเหรอ
ต้องรอให้เหมือนืแบบต้องถามอาจารย์ก่อนแล้วถ้าอาจารย์บอกว่าอนุญาตแล้วถ้าคนนี้ทำได้เขาถึงจะมีพระมีอะไรอะ
ม ค่ะ อนุญาตไหม อืมเพราะว่าต้องสวด
แล้วก็ มันต้องสวดเป็น
เป็นพิธี
อือ
พิธีจริงจัง
จริงจัง
หือ
เลยแล้วเขาถึงจะทำเนี่ยเป็นอย่างนี้ที่เราเห็นนะ
และเขาบอกว่าตรงนี้นะคะก็จะเป็นเทพเจ้าแห่งดวงดาวทั้งเก้าพระองค์
อ๋อ
โอ้
ยังไงอะคะ
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็มีพระเกศแล้วก็ราหูค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่ไงนี่ไงเขาจะเขียนไว้อะคุณผู้ช่ม
ใช
องค์เต่าบ้อพระมารดาแห่งดวงดาวหรือพระมารดาขององค์ไท้สุยเอี๊ยะคือองค์ประธานที่อยู่ที่วิหารนี้เป็นเทพที่คุ้มครองดวงชะตาซึ่งจะมีผู้ช่วยคือพระเจ้าเก้าพระองค์ประกอบไปด้วยพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหูและพระเกศค่ะ
เออแล้วตรงนี้เราจะต้องยังไงบ้างคะพี่หิมคะ
เออ
ตรงนี้จริงๆเราควรจะไปอธิษฐานหน้าองค์หนาจานะคะเพราะว่า
อ๋อ
ครับ
ยังไงท่านก็ยังเป็นประธานของที่ศาลเจ้านี้อยู่ดีเนาะ
อ่า
อื
เราก็ควรจะไปขอพรท่านแล้วก็อะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็ขอให้ท่านขจัดปัดเป่าออกไปเลยและอันนี้ก็คือเสร็จหมดแล้วจริงๆละ
ม อ๋อ
อืม
จริงๆโซนตรงนี้คือโซนใหม่นะคะ
ครับ
ในสมัยก่อนยังไม่มีนะเพิ่ง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
จะมามีไม่นานนี้เองตรงไหนคะพี่ทิพย์ตรงไหนตรงนี้ต้องตรงไหนเก่งมาก
ตรงนี้ค่ะ
และก่อนที่จะออกจากวิหารนี้ควรมากราบขอพรบอกกล่าวองค์เทพหนาจากันก่อนเพื่อเป็นสิริมงคลที่ได้มาฝากดวงชะตาไว้ณที่ศาลเจ้าหนาจาสาไทจื้อแห่งนี้ด้วยนะคะ
แล้วเห็นบอกว่าที่นี่ยังมีเจ้าแม่กวนอิมอีกแปดสิบสี่ปางด้วยเหรอ
ต้องบอกเลยว่าขนาดน้องอิ่มยังไม่เคยมาเลยนะ
เหรอ
จริงหรือเปล่าแปดสิบสี่ปางเลยเหรอ
จริงจริงอันนี้ใหม่ใหม่เลยอะ
นี่คืออยู่ตรงไหนคะ
ที่วิหารนี้เหรอ
น่าจะอยู่อีกฝั่งนึงค่ะที่น้องอิ่มบอกพี่ๆว่าในปีนี้เป็น Water Rabbit ในปีนี้เป็นปีของโพธิสัตว์เพราะฉะนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ก็ต้องเป็นเจ้าแม่กวน
อืม
เจ้าแม่กวนอิม
อิม
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมตึก
ไม่สวยจริงๆอ่ะ
อุ้ย
ตึกแล้ว
ว้าวอุ้ยคุณผู้ชม
ตึกตึกไหม
ถ้าเห็นต้องว้าว